สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตสวนนะคะ หลังจากเทศกาลลอยกระทงค่ะ เทศกาลลอยกระทงเนี่ยเราก็ตัดเกลี้ยงหมดสวนเลยนะคะ ก็หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเราตัดพระเล็กนะคะ ช่วงใกล้เทศกาลพระเล็กเราตัดก่อนประมาณ ห้าวันค่ะ ก็หลังจากลอยกระทง ก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ วันนี้ตัดเป็นวันแรกนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้โรคเพลี้ยไฟก็ดุมากเลยค่ะ เพลี้ยไฟนะคะ ก็จะทำให้ช่อเขางอ นี่เห็นไหมคะ นี่ ช่อเป็นเนี้ย ทำให้ช่อไม่เหยือด ช่อก็จะก้านก็แข็งแข็งกุดกุด อ่า ไม่ยาวมาก แต่ว่าไม่ถึงกับกุดนะคะ นี่ นี่ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟเป็นสภาพนี้ เราก็จะพ่นยาช่วงเวลาที่แดด ค่อนข้างมีแดดแล้วก็น้ำค้างอ่ะ ต้องไม่มีนะคะ ต้องไม่มีน้ำติด น้ำค้างติดนะคะ จะช่วยให้เขาดีขึ้นมาก แต่ว่าช่วงนี้ก็มีพายุเข้ามานะคะ แล้วก็อากาศก็ครึ้มอยู่ทุกวัน ทำให้ เอ่อ ดอกไม้เราเนี่ยบานช้านะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เราตัดไปแล้วนะคะ บานอย่างมากก็สี่ดอก ห้าดอกเต็มที่นะคะ ไม่ได้มาบานมากกว่านั้น เพราะว่าเทศกาลลอยกระทงเราตัดไปเยอะมาก เราตัดก่อนเทศกาลประมาณ ห้าหก วันนะคะ เราตัดเรื่อยไปถึงวันลอยกระทง วันลอยกระทงก็ยังมีคนมาให้เราตัดอีกนะคะ เอ่อ ตัดหมดแล้วเขาก็ยังโทรมาสั่งขอหน่อยนะคะพี่เทศกาลนะคะ ก็ต้องออกมาเล็มค่ะ มาเลือกตัดนะคะ ดอกบานเยอะๆ อย่างดีก็บานสามบานสี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกดอกที่ช่อสั้นๆ พอดีช่วงนี้กล้วยไม้เรามีปัญหามีโรค ก็ทำไม่ให้ช่อเรายาวนะคะ แล้วก็มันก็จะสั้น ก็สามารถค้นหาให้เขาได้นะคะ โทรมาทุกวันเลยค่ะ เราตัดเสร็จก่อนลอยกระทงเนี่ยประมาณสามวันเนี่ยเราไม่มีไม้ในสวนแล้วนะคะ สามถึงสี่วัน แล้วก็ อืม ก็จะบานมาเรื่อยๆ จนช่วงนั้นก็ยังพอมีแดดอยู่บ้างนะคะ ก็ ก็ทำให้ไม้พอบานเนี่ย แต่ช่วงนี้พายุเข้าเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยนะคะ ที่พายุได้อ่อนกำลังลงนะคะ กลายอ่อนกำลังลงก็ไม่ได้ตกมาก ตอนแรกก็กลัวอยู่นะคะ อันนี้เป็นจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็กลัวว่า เออ เอ่อ ฝนจะตกหนัก ก็เมื่อวานก็ครึ้มอยู่นะคะ ครึ้มแต่ก็ยังพอมีแดดก็เลยได้ทำการพ่นยาไว้เลยนะคะ ก่อนที่ เอ่อ ฝนจะตก กลัวว่าฝนจะตกหลายวัน แล้วก็เลยกำหนดทำให้ เอ่อ โรคเข้ามาเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเพี้ย เพี้ยเนี่ยยอดเขาจะเป็นอย่างนี้สภาพ ตรงนี้จะมีรอยเห็นไหมคะ รอยเนี่ยตรงเนี้ยทำให้ช่อไม่เหยียดยาว ก็จะมีปัญหาช่วงนี้มีปัญหาทั้งที่ไม่ค่อยมีแดด อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนเนี้ยดอกไม้เราตัดไม่หมดสวน แล้วก็ซุ้มกันแน่นทำให้พ่นยาเข้าไปไม่โดนเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยมีปัญหานะ มีทั้งโรคเพลี้ยไฟทั้งโรคไอหวบ แล้วอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลง กล้วยไม้ก็จะมีการตูมเหลือง ตูมเหลืองเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ พออากาศเปลี่ยนแปลงแบบหนาวหนาวร้อนๆอ่ะ ไม่ได้ นี่อย่างนี้คือโรคตูมเหลือง เดี๋ยวเขาก็จะหลุดฮะ หนาวหนาวร้อนๆไม่ได้ ถ้าร้อนก็ร้อนไปเลย ถ้าหนาวก็หนาวไปเลยนะคะ มันจะร้อนๆหนาวๆทำให้สุขภาพของกล้วยไม้เสียก็เหมือนคนละค่ะ ต้องรักษาสุขภาพเนาะ กล้วยไม้เราก็นี่ประมาณนี้ นี่นี่ไม่ค่อยจะมีดอกเท่าไหร่ ช่วงนี้ราคาหลังเทศกาลลอยกระทงก็จะขึ้นมานิดนึง เพราะกล้วยไม้ไม่มีนะคะ ไม้นอก ออเดอร์นอกก็เห็นเขาก็ยังตัดอยู่ทุกวันนะ แต่ราคาเนี่ยเป็นยังไงไม่ได้ถามนะ ก็ขึ้นมานิดเดียวนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาก ขึ้นมาแค่ห้าบาทเท่านั้นนะคะ นี่กล้วยไม้สวยสีสดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นี่จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราตัดแล้วนะคะ ตัดไปแล้วช่วงเมื่อกี้นี้ตัดไปมีวันนี้มีออเดอร์ร้อยร้อยฟาโลนิดๆดูแล้วร้อยฟาโลก็น่าจะได้ครึ่งสวนฝ่า จะหมดไปแล้วไม่ค่อยมี ก็ช่วงนี้ก็ทุกสวนแล้วค่ะ เทศกาลลอยกระทงก็ต้องลุกันไปให้หมด ถ้าไม่หมด ขายไม่หมดเราก็ต้องตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามผลักดัน ตอนแรกคิดว่าลอยกระทงเนี้ยจะไม่ขายไม่หมด โอ้ ขายดีนะคะ แต่ราคาไม่ได้ เออเขาเรียกว่าอะไร ราคาไม่แรงไม่สูง แต่ว่าขายหมดนะ ก็จะมีคนมาสั่งเรื่อยๆเนาะ ขนาดเราว่าตัดหมดสวนแล้ว วันรุ่งขึ้น อ้าวพี่บานหน่อยค้นให้หน่อย อ้าว ได้ได้ ห้าโลสิบโลเราขายหมดนะคะ ถ้าใครจะซื้อนะคะ นี่ ยิ่งขาประจำนี่เราต้องมีให้นะคะ ตอนนี้ ตอนนั้นก็หมด ก็เลยไปขอส่วนข้างๆนะ เอามาให้ลูกค้าประจำของเรา ลูกค้าประจำเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าประจำก็สั่งอีก เขาจะเป็นพวกกำเตยนะ ก็จะชอบไม้ ไม่ช่อยาวมากนะ พอช่อ อืม ช่อยาวมากอ่ะ เขาก็จะกำยาก ถ้าช่อเล็กๆน้อยๆ เขาก็กำไม้เตยได้สวยนะคะ วันนี้ก็เรายังตัดอยู่นะ เอ่อ ช่วงนี้ก็ฝนตก ช่วงก่อนเนี่ยฝนตกทุกวัน มีช่วงลอยกระทงก็จะหยุดไปบ้างนี่ เราพ่นยาหญ้าไว้ในไม่ค่อยจะตายเท่าไหร่เลยเนี่ย ปกติอะ สัปดาห์เดียวก็จะแห้งไปแล้วนี่ สิบกว่าวันแล้วได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะ ทำให้กล้วยไม้เนี่ย งามแล้วก็หญ้าก็งามด้วยนะคะ นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะ ตอนแรกก็ใจไม่ดี อุ๊ย ใจจะต้อง รดอีกครั้งหรือนี่ พอรดไปใบไม้ก็จะเหลืองโทรมนะคะ การรดหญ้าๆเนี่ย มันก็จะทำให้กล้วยไม้ชะงักงัน แต่ถ้าเราไม่รดนะ เราก็เก็บไม่ทันนะคะ แต่กล้วยไม้เป็นอะไรที่ทนนะ ถ้าไม่รดเก็บไม่ทันแน่นอนงานในสวนมันเยอะนะคะ อย่างโรคไอ้ฮวบเนี่ย บางทีเรา พ่นเพลี้ยไฟเราก็พ่นไอ้ฮวบไม่ได้ เราก็จะใช้เก็บดอกนะ เก็บดอกแล้วก็ใส่ถุง อันนี้นี่อย่างนี้ยังไม่เป็นนะคะ ยังสวยเราก็จะฉีดยา ป้องกันไว้นะคะ รุ่นใหม่เนี่ยน่าจะไม่มีละ แต่ว่าเราก็ต้องยังฉีดยาป้องกันอยู่นะคะ นี่ตอนนี้คนงานยังตัดอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้ออเดอร์ร้อยฟโลนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปกติร้อยฟโลตัดแป๊บเดียว ตอนนี้ไม้มันน้อยเราก็ต้องไล่หาร้อยฟโลนี่ก็ต้องใช้เวลาร่วมครึ่งวันเลยนะคะ นี่ตอนนี้สวนก็เลี่ยนเตียน แต่ เพื่อนบอกว่าตอนนี้เพลี้ยไฟดุหลายสวนได้เป็นเพลี้ยไฟสวนเราก็ ไม่ตกเทรนนะคะ เป็นเพลี้ยไฟไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นเยอะด้วย โดยสาเหตุว่า เราฉีดยาไม่เข้า เพราะว่า ช่วงก่อนนี้ดอกไม้มันเยอะค่ะ แน่นสวนตอนนี้ก็โปร่งโล่งสบาย ตอนแรกคิดว่าเออหลังลอยกระทงจะเป็นยังไงไม้เราจะขายออกไหมเออมาตัด เออตอนนี้ก็เริ่มไม้น้อยนะ ไม้เริ่มออกน้อยแถมอากาศยังอึมครึมนี่อึมครึมอยู่วันนี้ก็ยังอึมครึมอึมครึมแบบนี้นะ บานช้ามากแล้ว ช่อดอกก็น้อยลงนะคะเนี่ยมันมาออกในช่วงที่เขาไม่ต้องการขายไม่ออกนะคะก่อนลอยกระทงเนี่ยแน่นมากนะพอ ก็ต้องตัดทิ้งถ้าไม่ตัดทิ้งเนี่ย เรายิ่งฉีดยาไม่เข้าดอกไม้ก็ยิ่งเสียไปกันใหญ่นี่ขนาดเราตัดทิ้งนะยังมีโรคเพลี้ยไฟเข้ามานี่นี่ดูนี่เพลี้ยไฟมันจะเป็นอย่างนี้ ช่อจะหงิกหงิกงอนงอนนะ เออ ชาวสวนนี่เป็นอะไรที่ต้องระวังนะคะ นี่นะคะนี่นี่นี่ ตรงนู้นนะเริ่มแดงแล้วแดงก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะเพราะว่าบานช้านะ อากาศก็อึมครึมไม่รู้ว่าพายุลูกใหม่จะเข้ามาอีกหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องคอยดูกันไปนะคะร่างกายเราก็ต้องดูแลนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ต้องรักษาสุขภาพนะคะวานฝากท่านผู้ชมนะคะดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคะวันนี้นะคะต้องลาก่อนแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ